พี่เข่งนะจ้อยเลย แต่ว่าเอวเนาะเอวเนาะเอวเนาะอ่อนเนาะเอวเอวเอวเราดีเนาะ
เราเต้นคือเด็กน้อยเนาะ
ใช่งาน เออใช้งานดูว่ะ
เต้นคือเต้นเด็กน้อยเลย
หนึ่งอันดับแรกก็เพียงเลยหนึ่งมาอันดับแรกคันบ่อยากเฒ่าไว้มีเทคนิค
อ่า ว่า
อารมณ์ดี พยายามเครียดหน่อยๆเครียดได้ก็ประมาณสิบสองนาทีให้ลบก่อน
อ๋อ
พยายาม
หมอเพิ่นลดราคาอันนี้เนาะ สี่ร้อย ฮอด เฮียนะ
ไม่ เอาพี่น้อง
อ๋อโดยสบายดีพี่น้องเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดผู้สู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของหมอยาว Channel คือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องกะอ่า ตอนนี้พี่น้องเอ้ยหมอยาว นี่
มายากยัง
อยู่ จะคิดว่าใดๆพี่น้องคำสิว่าหมอยาวมาซื้อเสื้อกับบ่แม่นเนาะ
กับโมเมน
เอ่อ
วันนี้อยากเบิ่งเชื่อมาให้ให้
บ่ดีได้จากเบิ่งเสื้อพี่น้องเอ้ย
เมื่อให้แม่น้องยูรินะแต่ว่า อ๋อคืออ๋อคือแพงแท้นี่เนาะ เจ็ดร้อยเก้า
อ๋อพี่น้องเอ้ย
อันนี้ลดแล้วบ่ครับ
เอาพี่น้องสบายดีทั้งพ่อเพิ่นเด้อเนาะพ่อเพิ่นมาเด่นพี่น้องเอ้ย
อ้าวบ่
เป็น เอฟ ซี
แต่ว่าชุดชุดลูกนั้นพอชื่อแล้ว
ไม่ไปเห็นคลิปตัวใดก็พอ
ก็มันอันถุงเท้า
ห้อยเบิ่งหมดทุกคน
คือจังได๋มา
เบิ่งเบิ่งมื้อวานนี้เนาะว่าอัน
ถุงเท้าก็ได้เนาะ เอาว่าชุดเอาว่า
อ่า ลุงเฮิมเพิ่นสิมาหาลูกแล้วก็นึกว่าเพิ่นมาแล้วบัดมื้อเช้านี่เพิ่นแล้วเฮาก็ไปเบิ่งอีกพอดีเห็นเบาเตียงกำลังสิไปรับน้องพา
เจ็ดร้อยเก้าสิบ โอเคแต่หมูหมูถ่ายอยู่อันนี้ครับ อันนั้น
เออมาเนาะเฮาก็นอนเบิ่งเอาพอแล้วว่าเฮาเบิ่งวันที่ยี่สิบอ๋อเพิ่นกำลังสิข้ามพอดีมาแล้วมาเบิ่งสักอีกอ่า ชั่วโมงหนึ่งเพิ่นมาฮอดอันขัวเนาะเพิ่นกำลังจำจำบัตรจำหยังล่ะเห็นซุมเจ้าน่ะ
แม่นแขนยาวบ่หรือแขนหยัง
กำลังซื้อกะแลมกินกะแลมกันอยู่
อ๋ออาจจะคีมอาจจะคีม
เออเพิ่นนี่สามคนกินก่อนเจ้าเนาะมากินเออ เอ่ออาจจะครีมแล้วแล้วที่นี่เฮาก็ คิดว่าเออจังใดเฮาก็สิได้เอ่อเข้าเมืองมาแล้วมารับซุมเจ้ามาเที่ยวเลยเฮาก็คิดแบบนั้นเฮามาซื้อเครื่องนำ
จังว่าน่าจะไป
เออมาหาซุมเจ้า
อันรออีกก่อนเพราะว่าพอ
ก็เลย
เอฟ ซี เพิ่นสิพาไปเพิ่นเห็นบ่มีรถนะเพิ่นพาเพิ่นมา
เอาสิมาหาซุมเจ้าบัดไปเจอบ่เตียงก่อน
อ๋
รับมาถ่าย
เออก็เลยขี่รถนำบ่เตียงมา
อครับผม
เห็นบ่มีรถแล้วเราสิพาเราสิมาส่ง
เดี๋ยวนี้ตลาดไปไกลบ่ครับตลาด
อาจารย์นี่ไปประมาณห้าหลัก
ให้เข้าตลาดก่อนนะ
ครับเดี๋ยวจะไปตลาดนะครับ
บ่บ่ยากครับบ่ได้ย่างไป
ครับครับพอกินน้ำบ่กินกาแฟบ่
บ่กินกาแฟบ่เขามีน้ำเปล่ากินอยู่เอาเลยตาม
บ่กินกาแฟเนาะอ๋อครับครับครับ
บ่หยัง
เอาบ่บ่ตูน
ครับครับ
ข้อยก็จะกินน้ำเปล่ากันข้อยก็
น้ำเปล่าบ่
แม่นแม่นแม่น
ไปแล้วมันมันหลาย ก็กินเลยได้ที่นี่ ตอนมามากินอีกบ่
ข้อยยังบ่ได้กินกาแฟ
เราจะยังบ่ได้กินเนาะ
ข้อยอยากนอนอยู่เลย กินบ่คอยที่เลี้ยงเงินอ้ายเจ้านะ
เงินอ้ายเจ้า
บอกไปกินน้ำเปล่าเนี่ย
น้ำเปล่ามีบ่เนาะอยู่นี่ มีน้ำเปล่าไหมครับ
อยู่ด้านบนบอก
โอ้เราไปตลาดเราก็เนาะ
เอาแต่ตลาดก็ได้
ไปตลาด
ว่ากินมาหน้าก่อนออกเดินทางแล้วครับเดี๋ยว
แม่นบ่ก็แยกว่าเนี่ยกินรถ
บ่รับ
โอเคโอเค
กินลายแล้ว การหัวใจผมเลย
สั่งว่าได้สั่งได้เลย
ถามเพิ่นเอากาแฟมีกาแฟอย่าง
อ๋อ เอากาแฟ
เอากาแฟ
เชื่อว่าได้สัก
เอากาแฟ
อ่าเจ้าว่านะ กาแฟ
เอากาแฟ
เอากาแฟ
แต่ว่ากาแฟนี่บ้านเขาเนี่ยเนาะ
กาแฟบ้านเขาเลย เอาเอาพี่น้องไง แต่ต้องคิดไปน้ำในก็ได้ป่ะตุน เอาเอาอันนี้นะครับ ครับ ครับแต่ใส่ใส่อันนี้ด้วยได้ไหม
อันนี้คาปูชิโน่
เขาเรียกว่าคาปูคาปูชิโน่
แม่
ค่ะนี่คาปูชิโน่นี่เอสเปรสโซ่
เอาเอาคาคาปูชิโน่
คาปูชิโน่คาปู ชิโน่เย็น
สามสิบเก้าบาทค่ะ
สามสิบเก้าบาท
ช็อกโกแลตเย็น
เอาบ่เอาบ่ประตูน บอดี้เอาบ่
กินไปแล้วมื้อเช้านี่
เราก็หิวน้ำอยู่คือว่าอยู่เลย
สามสิบเดี๋ยวนะครับ คือว่ามีเหรียญอยู่ สิบ
พ่อคนมากินมาพ่อกินบ่ครับพ่อกินกาแฟพ่อมากินกาแฟ
เอาบ่ล่ะบ่ตุนมาอย่างนี้
เอามันมา ครับผม
มัทฉะนี่เด้ ลาเต้
คาปูชิโน่บ่
คาปูชิโน่ปั่นหวานมัน
ปั้นบ่
บอบอ
บอกไปท่านอะไรแต่กัน น้ำหอมวินพาดบาวเชียงนี่หอมมะลิเนาะ
โอ้สำราคาสำราคาเพิ่นโปรโมทเนาะ
หอมมะลิ
เอาพันเทศลายจอก
บ่เพิ่นเฮ็ดแต่เพิ่นเนาะ
อ๋อ พอเพิ่นมาครับถึงที่ได้เนาะ <laughs> ไปเที่ยวลาวอยู่บ่ครับเคยไปเที่ยวลาวอยู่
ไปทั่วทิศ
ไปไปตลอด
ไปทุกทิศเลยบ่ครับ
แม่
ไปไปเที่ยวหรือว่าไปเบียกครับ
ส่งเครื่อง
อ๋อครับผม
โอ้ไปไปช่วงไหนไปรถนะครับพ่อ
เขารถไป ไปรถคาสิโน เขาส่งเครื่องคาสิโน
ส่งเครื่องคาสิโน
เดี๋ยวขึ้นรถแล้วว่าแบบฟัง
คาสิโนนี่บ่ คาสิโนสวรรค์นี่บ่
เขาขายตั้งแต่แปดแปดปีกว่าแล้ว
อ๋อมองพเด่น
เดี๋ยวขายมึกเขาไปลง
มองพเด่นการพนันบ่ยาวบ่เคยไปหรอก
ไปสวรรค์ไปเมดลงปากเซขับรถไปเอง
ครับผม
สวรรค์เขตขึ้นเวียง ขึ้นเวียง เดี๋ยวนี้บ่บ่ค่อยถนัดเด้อไผขับได้ก็ขับรถมีเกียร์เขาบ่เขาเขาใส่ขับรถออโต้
อ๋อ
ที่เดียว
แต่ผมแต่ผมมันมักรถมีเกียร์เลย
นี่แหละแล้วให้เจ้าขับเอาแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยบ่กล้าแล้วครับเล่นสายเนาะ
ชนมาเป็นไรอีก
มีปัญหาแล้วรถเขามีประกันมีไม่ยังนะครับขับไปแล้วแล้วค่อยๆไป
รถยี่ห้อหยังครับ
เอ่อโตโยต้า
โอ้โตโย
โตโยต้า
แต่มันก็เก่าแล้วล่ะรุ่นของเก่าแล้วของอันนี้นะไม่ใช่
ต้า ครับครับครับ ทีมเฮามันมีแต่ดีแม็กเนาะอีซูซุ
นี่แม็กตะกี้ที่ผมใช้อ่ามังกรทอง อ่า
โอ
มันจะซูมังกรทองเนาะสมัยตะกี้
้ ครับ
โอ้แลนเป็นแลนฮัดแลนเป็นแลน
ผมมันเคยลองขับเกียร์ออโต้มันบ่ถนัด ว่าผมมันมักมาเกียร์ครับผม
ออโต้มันดีอย่างแล้วเขาเตียเกียร์เดียวแล้วก็บ่ต้องไปเหยียบมีอย่างเลยเหยียบแต่เบรก
มัน
ครับคือว่ายังยังบ่ทันเคย
อย่างเดียว เออถ้าเจ้าเคยจะกลับมาอันนี้จน จนบ่อยากขับแต่ว่ามันบ่มีรถก็เลยไปเอารถอยู่ฝั่งพุ่นมาครับแล้วก็มาซื้อเครื่องครับซื้อเครื่องซื้อหยังแล้วก็แล้วแล้วก็
โอ้
ครับครับ
มา บอกเมียแล้วว่าเออมาเด็ดมา
บ้านพ่อไกลวะนี่ครับ
สองหกล้านจากนี้ไป
สาวหกหลัก
เก้าหกล้านซ้ำซ้ำบ้านเฮามาสวรรค์เนาะ
ของเจ้ามาสวรรค์สักเก้า
โอ้
แม่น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 
โอ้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  แต่ว่าเราไปเรื่อยนี่นะพอจักเนาะ
ไปกับคำมวลไปคำมวล
โอ
ทางนั้นบ่ได้ไปทางอัน
้
ทางขบวนออกไปทางโยมราชเขา ไปอยู่ แถวบ้านบัวลภาแถวอย่างนั้นผมจะมาคนละเกียรติเจ้าอะไรเนาะ
อ๋อครับ
ส่วนมากเจ้าสิไปพุ่นทางนั้นมันจะเป็นลักซาวหินบุม ออกไปทางพุ่น
อืม
แต่ของเจ้านี่ออกทางเซโปนเซโปนก็ไปเรื่อย
ครับครับ
โอ้ไปฮอดเชโปนนู่นบ่ครับ
โอ้ยขับไปฮอดอัน
ทั่ว
ลาบาวพุ่นแล้ว
ทั่วแล้วไป
ไปฮอดชายแดนเวียดพุ่นนะนี่ฟังว่านี่เนาะ
เออลาบาวบ้านแดนสวรรค์
โอ้สุดพอจากข้างบ้านเดินสวรรค์ บ้านที่เฮากินข้าวนั่นอันนั้นโล
บ้านแดนสวรรค์บ้านสุดท้ายก่อน
อ๋อนั่นมันลงสวรรค์เนาะ
โอ
แดนเออเป็นงั้นแด้นสวรรค์เป็นบ้านสุดท้ายที่
อ๋อ
เอ่อแล้วก็สิมี ประตูใหญ่ๆสำหรับขามไปเวียด
ครับครับครับ
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าคอยคอยไปยังบ่ทันฮอดชายแดนเวียด
ยังยัง
เนาะยังบ่ทันเคยเคยไปฮอดพุ่นเนาะ
ครับป้าซาป้า
ไปทางไหน
เอาให้พอ
ไปแล้วแต่เด้สิพาไป
ไปไปครับไป
ครับครับป้า
ไปไป ไปตลาดบ่
ได้รถนะมีปัญหาไปทางไหนก็ได้
พอแล้ว แต่เราเราเราใช้ขับรถขับบ่บ่เสีย
อ๋อเชียว
ครับ รถรถเตียงแม่นชั่วโมงกว่าแล้วบ่
ตามมาดีเลย
สดเด้อบ่าวตูน
มาแล้วบัดนี้บ่ยาว
อ่าทางบ่เตียงเพิ่นก็ทันได้กลับเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ ยังทันได้ออกมาอยู่
เดี๋ยวมาเบิ่งน้องข้างก่อน เฮ้ย สบายดีสบายดีใช้เป็นได้นะแต่ขับเบิ่งเบิ่ง ไปยัง
อืม
เบิ่งนอกเป็นดู เฮ้ย โดยสบายดี
สบายดีไอ้
โอ้ยสบายดี
สบายดี
สบายดีอ่ะสบายดีบ่ยามด้วย สบายดีด้วย
สบายดีแหละ ฮ้อนบ่เมื่อยบ่ คือว่าพ่อบ่ไหวมื้อนี้บ่
บ่ไหวบ่ยาว
โอ้ย ดูใครพอพอป่วยต่อบ่ซะ
โดยโดย ทางกระทรวงยานี่เจ้า
น้อง
โดยทางกระทรวง กินยาไปเบิดจะใช้เม็ดเลย
โดย
โดยโดย เมารถ
กินแล้วข้าวน้ำมื้อนี้ไอ้
โอ้ยทางกระทรวงจะน้อยเพื่อจึงสิกินให้
เจ้าน่ะกินแล้วบ่
ย่างครับบ่กิน
มักโอ้แต่นี่ก็บ่มีสมม่วงเนาะให้เจ้ากิน
โดยบ่เป็นหยังเจ้า
มีม่วง กินพอดีเจ้าก็ไข้ขึ้นจ้ะ
โดย
เมื่อทางให้บ่เตียงเอาจอดซื้อให้ก็ได้
โดย
สิอ่าใครเนี่ยเพิ่นตรวจขึ้นอยู่ว่าไอ้มื้อนี้
กวดเพิ่นเบิ่งเส้นเบิ่งซ้ายนะเพิ่น เพิ่นวางยาเม็ดให้น้ำให้กิน ไปเท่าไหร่วะสามสิบเม็ด สามแผงแผงละสิบเม็ด เพราะว่าเพิ่นเพิ่นจับอันนี้เบิ่งเพิ่นว่า มันยังเก่งๆเพิ่นก็เลยเอายา
อื
คลายเอ็นนี่นะ
ม
ให้ยืดเนี่ยนะเพิ่นว่า
โดยโดยไอ้ มื้อนี้มื้อนอนใช้มื้อนี้
ถ้าว่าค่ำก็นอนบ้านมีตู้บ้านบืนว่าสิเดินทางเมื่อ
มื้ออื่นทางให้ทางทีมงานมาส่งก็ได้เนาะ
เจ้าเจ้า
สิเป็นไผก็ถ้าติดตามเบิ่ง งามเด้ย งามแท้ งามแท้ งามแล้วมื้อนี้เนาะ ดีขึ้นหลายพี่น้องเอ้ย ดีมากดีใจนำ สุดๆเลยพี่น้องเอ้ยทางทีมงานเฮาก็ ทำหน้าที่เต็มที่เนาะบ่ได้ปะบ่ได้ถิ่มบ่ได้ปล่อยพี่น้องเอ้ย
เจ้า
แหม
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่
กินแล้วข้าวน่ะมื้อนี้ นะเจ้าน่ะกินแล้วบ่ข้าว
นั่งไปยังนะ นั่งไปยังนะ มาลงมาไหม
เพิ่นกินข้าวแล้วบ่ไอ้มัน
บอกให้ มือป้อนเพิ่นได้ป้อนช่องค่ำแล้วก็ยัน หาคณะยาเพิ่นหานะ
อื
โดยโดย
ม โดยโดยไอ้ เจ้าน่ะยังบ่ได้กินเลยก็แต่มา
ยัง
ไข้ขึ้นเดี๋ยวบ่ตอนนี้
โดยใช่ขึ้นได้ครับ
เฮาบ่ได้ถือยาหมองมาบ่เนาะ เฮากลัวเฮาถือยาหมองมา ทางผ้าหัว
หัวพอ
อืม
พอก็บ่สบายพอพอ
โอ้อยู่ห้องคุณไหน
เป็นอย่างนี้
อาหารการอยู่การกินเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ให้กระทำมา ต้องพา
ของของของมันเพิ่นครับ
ของมันบ่
สัตว์ปีกยังงดก่อน
อ๋อ โดยโดยอ้ายเพิ่นบ่ให้กินตัวนี้เนาะ โอ้บ่เตียงสตาร์ทรถไว้เป็นชั่วโมงเลยเนาะ
โดยแม่น
อย่าไปเผลอมอดเด้กระแจอยู่นำเพิ่นครับ <laughs> เด้มาเลยพี่น้องเอ้ย
ขอบขอบใจหลายๆเด้
โดยโดยโดย
จะดีนะทีมงานสายบุญหมดทุกคนทุกคนขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในเจ้าเด้อจ้า
จ้าถูก
ถ้าบ่ได้ทีมงานหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมา ชดชอยเฮาแจ็คสิเป็นได้เฮานี่ก็ได้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังไง อ่าเดี๋ยวลงไปทักทายอันทางทีมงานก่อนไอ้เนาะเดินทางปลอดภัยเนาะ
เจ้าคือกัน
โดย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 
ยังอยู่ได้ โดย
สบายดีพี่น้องเอ้ย
คนพี่น้องเอ้ย
สบายดี
โอ้นึกว่าแฝดเนาะ
ได้อย่าง
ยังจะได้ไปอยู่บ่นี่นะ
บ่แล้วคอยรับถ่าเจ้าอยู่
จะได้ไปพูดไปเกิดอยู่
คือบอกเลยนะ
โอ้ยยันเจ้าเตียง
ย้อย
พี่น้องเอ้ย
รักดอกหยอกติด
เบ้ย
โดย
งามบ่มาดู
งามงาม
บ่บ่ป้อบ่เตียงจะตัดรถไปมันเป็นชั่วโมงนึงนะบ่
แค่สอง
ว่าเราก็เข้าไปถามมึงน้องป้าเพิ่นก่อนเด้อว่าเป็นยังไงเด้อ
เอ้า
เอาข่อยสิเมื่ออะไร
เอ้าซั่นบ่ซั่น
ไปไปจะพาขาผมยังเต็มอยู่ก้นรถข่อยยาอยู่นะ
กาแฟก่อนครับ
บอสยังคือว่าสิไปตลาด
อันเดี๋ยวพอดีว่าพ่อข้างนอกพาเพิ่น
บ่ได้ไปบ่เจ้าน่ะ
ไปไป
คือขับรถไปเลย
ยัง
อ๋อ
ครับบ่เสียงสัมภาษณ์อยู่
ที่ว่าเพิ่นไปป้าอะไรยังทิ้งเจ้าไว้นะ
แม่นแม่น
ยัดใช้รถในเมืองกันนะเนาะ
ยัดข่อยเข้าท่ารถ
อัดไว้ เมื่อ
บ่ข่อยนอนเนาะนั่งนั่งก็บ่ได้บ่เพิ่นบ่ให้นั่งบ่
ก็ได้แต่ข่อยยัดเข้าไปได้แต่จังนั่ง
บ่อันกะว่านี่เพิ่นบ่ให้นั่งบ่ว่าเตียง
บ่ให้นั่งแต่เพิ่นบ่เห็นกันนั่งได้อยู่
เพิ่นตรวจว่าจะมาน่ะ
บ่นะ ไม่เคยตรวจหยังก่อน
เอาไว้พอฮิปฮีก็ได้เนาะ
ปิดไว้ บ่นั่งในนี่ก็ได้ค่ะจังนั้นได้อยู่คนนึง
บ่เมื่อแล้วจะ มานำเพิ่นเพิ่นสิว่าถิ่มกัน
กันถิ่ม
แม่นแม่น
บ่ได้เลยได้ไหน เพิ่นพาลุยน้ำคลองก็ลุยได้
มันบ่คือแล้วเนาะมานำกันว่าสิปะกันบ่ได้
คืออยู่ไปว่า
เดินโดย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ถึงจ้า
กิน ข้าวมันไก่
โดยหุ่นจุงเจ้าน่ะมีแต่หุ่นใหญ่ๆเนาะอย่างมากิน
เออเจ้าก็จะบอกนะเลย โอ้ย
อย่าคือแลมโบ้ดิ
โมเมน บ่ผิดแล้วแลมโบ้นะ
ใส่ยุโรปอะ
คุณแค่ข่อยแล้วมันสิตายคุณ ขออนุญาตเอ่ยชื่อพี่น้องเอ่ยทั้งพี่เท่งทั้งพี่
โน่
เออบนพี่ทิเมนพี่เท่งพี่นง
พี่โน่
พี่นงพี่หม่ำ
นี่ว่า
อ่า
นี่คือเราโม
เออพี่เท่งนะจ้อยเลย แต่ว่าเอวเราเอวเราเอวเราอ่อนเนาะ
เราเต้นคือเล็กน้อยเนาะ
เอวเราดีเนาะ
ใส่งาน
เออใช้งานดูว่ะ
เต้นคือเต้นเล็กน้อยเลย
แรกก็เพียงเลย
อ่า
มาแรกๆขั้นมาจากเขาไว้มีเทคนิค
ว่า
อารมณ์ดี พยายามเครียดหน่อยๆเครียดได้ก็ประมาณสิบสองนาทีให้ลบลง
อ๋อ
พยายามคิดในอะไรที่เจ้ามักเจ้าคิดสิ่งนั้น
ว่าเราลุง
เอ้า มันก็เห็นให้เราสดชื่นขึ้นมาแป๊บเดียว
บ่
แม่นอายุเขาก็สิร้ายขึ้นอยู่กับจริงแต่ว่าหน้าตาเขาก็สิบ่ไปตาม ตามอายุคนนั้น
เขาเสื้ออยู่
ไปเบิ้งเขาก็เบิ้ง
โมเมนต์ครับว่าดอกเขาเสื้ออยู่ คือลุงนี่ สี่สี่สิบเลยเด้
อ่า
แต่เราก็ยังบ่บ่บ่แบบยังนมอยู่ เขาเสื้ออยู่
ลดทุนอยู่นี่คอยจะลดทุนอยู่ ผมแม่นต้องว่าต้องคันคอยลดทุนนะให้ทีมงานคอยสิสู้ไว้ผู้เดียวคือบ่เตียง
โอ้ยว่าจะค่อย
เจ๊ไป
ค่อยจักอยู่แล้วว่าไปชี้น่ะ
เรามีอย่างนี้เนาะ
ข่อยได้มื้อนี้เลย
เนาะ
ทีนี้
เราเรียกเธอเรียนคอยอีกแล้ว
ประธานประธานป้องบ่เจ้าวะ
ว่า
ไปกับบ่เตียงนี่บ่เราไม่ได้เลยหรอเป็นยังประธาน ผมบ่รถมิแต่จีทีมข่อยแล้ว
แล้วว่าว่าคือตุ้ยทีนึงคือขับรถเล่นเท่าไรทุกคนต่อยต่อยอยู่บ้านพักอยู่ปทุมธานีบ่เราเห็นเบิ่งในคลิปแล้วนะ
เห็นปะ
คลิปแล้วดูคลิปอาจารย์ว่า
โอ้
ไอ้ไปบอกข่อยตุ้ยเหยียบรถเล่นรถข่อยเห็น
แล้วว่าบอดี้เนี่ยบอกว่าบอดี้ว่าเป็นยังหรอกหรอบ่บอดี้ว่ารถมาหรอวะ
เออ
วันนี้นะ
โบกอ้าทางก็ได้ทางก็เล่นต่อยต่อยน้ำลัง
อ๋อบ่บ่บ่แล้วกับบ่จันเนาะ
บ่ถึงเนาะ
คือบ่โดนตายบ่
แบตเบิด
แบตเบิดบ่
เชื่อมไม่ได้เปลี่ยนแบต
คนบ่ตั้งคนบ่ตั้งเช็ค อ่าแบบนั้น
จะเช็คอย่างอื่น
เช็คอย่างอื่น
อันลูกลุงน่ะคือว่าสิมาคือบ่ได้มาหรอบ่ลุง
บ่ได้มาน้องเพิ่นบ่ได้มาเพราะว่า น้องเพิ่นว่าเพิ่นอยากมา ออกพรรษามาอะไรกับเพิ่นสิ อ่าเพิ่นสิอาจสิข้ามฝั่งไปเยี่ยมไปเยี่ยมน้องพร
เอ้าเจ้าไปใครไว้ตอนไหน
เอา
บ่แม่นคนบ่แม่นปูแม่นปลาเว้น
ป้อ
แม่นหอย
มันเป็นสมองเลยจะทัดคิดไว้เนาะ
บ่ได้มันเกินเกินได้บ่ยาไว้เพราะว่าเขาจอดอยู่ตลาดพรเพชรนั่นก็เป็นชั่วโมง
ปั๊บปั๊บไปเนาะ
ถ่ายคลิปเขาจอดอยู่นี่ เป็นมือเป็นคืนน่ะ
อืมมึงเนี่ยใกล้ตนบ่ได้
ฮ้อนบ่
ฮอด
ไปให้ชาวเสียให้รถฮ้อนเลย
ครับครับครับ
เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวทางเอ้าทางประตูเนาะเอิ้นเอาไหม ทางประธาน
เอายังอยู่หันบ่ซะเลยนะ ไอ้ประธานป้องเห็นไหมนี่
<laughs>
รถฮ้อนไหนสิไป
เอาแล้วเนาะป้ายเรืองนี่บ่ได้มีแต่ของบ่เตียงเด้นี่
เติมไฟฟ้านะเถาเอ้ย เติมไฟฟ้า
อ่าพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สวรรณเขต
เจ็ดเก้าแปดแปด
โอ้ใส่เดิมเนาะ
ส่วนลายส่วนลายรถนี่มีอยากอยากเล่นแต่เจ็ดแปดแปดเก้าเนาะมามาบ้านเฮาแบบ
บ้านเฮาเนาะ อ่าอ่า
มาแบบ
ป้าซะเนาะอันทางทีมงานเนาะทางบ่เตียงบ่บุญ บ่าวดีบ่าวตูนเนาะฝ่ายสิได้ม่วนลาลงอยู่นี่เลยบัดนี้เนาะ
อีซูอีซูรุ่นนี้คืองาม
ตัวไม่เด้เอาผมเห็นว่าคอยชงเขากลุ่มเมื่อคืนเนี่ยตัวนี้แล้วตัวนี้แล้ว
ตัวนี้บ่ เออ
เจ็ดแสนกว่าบาทหนึ่ง
กลัวบาทหนึ่ง
สี่พร้อม
ครบเสร็จ
ค่ายเดิม
โอ้ยเจ็ดแสนกว่าบาทเอาดีแม็กเด้อดีกว่าเนาะเจ็ดแสนปลายคือกัน
โดย
รถรอดเลยนี่
ไม่ได้เดิมแล้ว
โอ
ย้ายกลัว้ แต่หักตะบัมทิ้ง เลย โอ้แต่มันก็ปีใหม่ยังกันได้ตัวล่าสุดได้นี่
อีซูนี่คือแบบว่าความความความคงทน
บ่เรื่องรถบ่เดี๋ยวนี้
แม่น
บ่ได้สนใจข่อยเลยเนาะ
บ่ได้นี่บ่ได้ชอบกับเจ้าจิ
ข่อยมาเห็นรถลายก็เรื่องรถแต่ข่อยบ่มีรถขี่
อ่า คันพุ่นก็มีแต่คันคักๆ
นี่นี่นี่ต้องเอาแบบนี้เขานะ
แม่น
บุกภูภูเขาบ่
ต้องสไตล์ออฟรถนี่เลยพี่น้องเลย
บ่
พร้อม
เอาไว้เอาไว้ยามที่ต้มมันน่ะ
ยามนี่แล้ว
ยิบแล้ว
ปอสองคันนั่นก็เป็นตะขี้เนาะ
อ่าว่าฮะ
เป็นตะครับ
มีแต่คันคักๆอยู่พี่นะพี่น้องเลย
ข่อยอยากได้คันนี้นะข่อยคันนี้
อ่าแบบนี้
โอ้
อันเจ้าอยากได้แต่สิยากหยังประมาณ เจ็ดแปดหมื่นนะได้
อืมเจ็ดแปดหมื่นเดียวหล่อนบ่
บ่แล้วแต่ง แต่งที่รถเราเดี๋ยวนี้เลย
อ๋อ
แต่งมันมันมันก็ต้องใส่สี่คูณสี่เนาะ
อาชีพเป็นชีก็ได้คือกัน แต่งอีก
เจ้าสิแต่งใช่
ล้อมันบ่
แต่งได้ได้ผมแสนปลาย
แต่งได้บ่
แต่งได้คือกัน
ให้มันเป็นสี่คูณสี่แม่นบ่
แม่แต่งได้
อ๋อแต่งได้กันบ่
ได้ได้
อ๋อ
ประมาณแสนปลาย
อ๋อโดยโดยโดย
เก็บเงินแสนปลายก่อนซะจะได้สี่คูณสี่
เก็บเงินเซ็นไป <laughs> ปั๊บปั๊บปั๊บพอดีปั๊บมันสิคำเด้ปั๊บปั๊บ
ไปไปไป
ไปหลายเทื่อนะสบายดีก็ได้อเด้อโดยโดยโดยปั๊บปั๊บปั๊บ
ไปไป สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปพ่อไปเจอกันอยู่ ตลาด เซโนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ พากันเบิ่งรถพี่น้องเอ้ยเบิ่งรถคันใดก็มีแต่คันเป็นตะขี้เนาะ อ่าเอ้าจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องเอ้ยเบิ่งรถเบิ่งล่างก็มีแต่คันงามๆเนาะ ขอบมุกขอบใจหลายที่กดไลค์กดแชร์พี่น้องผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษและขออภัยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาพี่และน้องลงเพียงเท่านี้สบายดี